หนังสือมันเป็นอมตะ ช่วงโควิดเนี่ยหนังสือขายดีมาก ตลาดหนังสือเนี่ยก็ยังเติบโตอยู่นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังอยากจับต้องหนังสือเป็นเล่มๆ
จับ
มันไม่ใช่ว่าคนรุ่นเก่าจะอ่านหนังสืออย่างเดียว คนรุ่นใหม่นักอ่านหน้าใหม่เนี่ยก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกัน
วันนี้จอยพาทุกคนนะคะมาที่ร้านฮอกนะคะเขาเปิดเป็นธุรกิจขายหนังสือนะคะ ซึ่งเปิดมาแล้วเกือบสิบปีนะทุกคนเราจะไปคุยกับเจ้าของร้านกันว่าทำไงให้ร้านหนังสือนะธุรกิจที่คนคิดว่าอาจจะตายไปแล้วในยุคที่แบบเป็นดิจิตอลแบบนี้ให้ยังคงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะเดี๋ยวเข้าไปคุยกันเลยค่ะ คุณเลิศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจอยครับ สวัสดีครับ
แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าร้านฮอกเนี่ยเป็นร้านเกี่ยวกับอะไร
จริงๆร้านฮอกนี่มีส่วนผสมผสานกันระหว่างตัวร้านหนังสือ แล้วก็ร้านกาแฟเบเกอรี่ แล้วก็มีพื้นที่ให้เช่าด้วย
อย่างนี้คอนเซปต์ร้านที่พี่เลิศเปิดเป็นยังไงบ้างคะ
คือคอนเซปต์ของร้านเราเนี่ยเป็น community cafe
ค่ะ
คือเราอยากให้ทุกคนเข้ามาร้านเราแล้วก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน นั่งทานกาแฟ แล้วก็คุยประเด็นเรื่องสังคมเรื่องการเมือง หนังสือในร้านเนี่ยมันจะผสมผสานความลงตัวระหว่างผู้ใหญ่บ้างเด็กบ้าง หนังสือเนี่ยมันอยู่กับสังคมในปัจจุบัน แต่ว่ามันก็แปรเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ค่ะ
ถ้าจะสังเกตอยู่ช่วงหนึ่งหนังสือแนวการเมืองเนี่ยจะขายดีมากเลยช่วงที่มีม็อบทีทีเนี่ยหนังสือแนวการเมืองเนี่ยจะขายดีมาก
อืม ค่ะ
หรือหนังสือเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นหนังสือที่ขายดี คือเราก็ค้นพบว่าเฮ้ยโรคเนี้ยคนเป็นกันเยอะเหมือนกัน เขาถึงพยายามหาวิธีที่จะทำความเข้าใจตัวเองผ่านการอ่านอะไรเงี้ยครับ
ยุคนี้มันเป็นยุคแบบดิจิตอลพี่คิดว่าหนังสือมันยังไปได้อีกไกลไหมคะ
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังนีดที่จะสัมผัสอยากจะ
จับต้อง
จับต้องหนังสือเป็นเล่มๆอะไรเงี้ยยังอยู่ได้ครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เราเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ยี่สิบสามสิบ มันไม่ใช่ว่าคนรุ่นเก่าจะอ่านหนังสืออย่างเดียว คนรุ่นใหม่นักอ่านหน้าใหม่เนี่ยก็มีเข้ามาเยอะเหมือนกัน มันไม่ใช่ยอดฮิตในตลาดแต่ว่ามันขายได้เรื่อยๆ หนังสือมันเป็นอมตะครับต้องบอกว่าร้านเราเนี่ยตอนนี้รายได้ก็จะมาจากสองส่วนหลักๆก็คือคาเฟ่แล้วก็ตัวร้านหนังสือเอง ร้านหนังสือเนี่ยต้องบอกว่านอกจากเราขายหน้าร้านแล้วเนี่ยเรายังขายทางช่องทางออนไลน์
อ๋อค่ะ
ทาง Shopee มันก็จะเป็นรายได้หลักของเราเข้ามาเหมือนกัน ใครที่อยากจะเปิดร้านหนังสือบางทีต้องคิดส่วนผสมทางการตลาดให้ดีอะครับ ช่วงโควิดหนังสือออนไลน์เนี่ยขายดีมากกลับกันเลย
อืม
ใครนึกว่าเอ้ยช่วงโควิดมันจะซบเซาไปหมด มันมีบางธุรกิจบางช่องทางที่มันเติบโตต่อไปได้
อ
เออื
ม ตอนนี้ร้านหนังสือหลายร้านน่าจะทยอยปิดตัวกันไปบ้างแล้วพี่เลิศเปิดมาแล้วกี่ปีนะคะ
อ่า เก้า ปีครับ
ร้านเราอ่ะมีวิธีการยังไงที่ทำให้แบบดำเนินมาได้จนถึงตอนนี้เป็นปีที่เก้าแล้ว
จริงๆก็คือความเข้าใจลูกค้าความเป็นกันเองกับลูกค้าอะไรเงี้ยครับ เราก็จะมี service ลูกค้าที่แบบยังไม่รู้ว่าจะอ่านอะไร เขาก็จะแชทเข้ามาถาม เราก็จะคอยหาให้อยากอ่านหนังสือแนวเนี้ยช่วยแนะนำให้หน่อยสิ หรือบางทีเนี่ยช่วงการเมืองแรงๆ มันมีเล่มไหนที่พูดถึงประเด็นนี้ไหมมีประเด็นนี้ไหมเราก็จะแนะนำหนังสือให้เขาที่อยู่มาได้เนี่ยลูกค้าเนี่ยเป็นส่วน support ของเรา แล้วเราก็มีความผูกพันกับลูกค้า เราก็จะจำได้ว่าเมนูอะไรที่เขาชอบหนังสือแนวไหนที่เขาชอบอ่านอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นความผูกพันที่แบบว่ามันต้องสร้างเป็น community อะครับ แตกต่างจากร้านหนังสือทั่วๆไปที่เป็น chain store มีเป็นธุรกิจในการที่มีหนังสือขายแล้วก็พนักงานคอยหาหนังสือให้อะไรเงี้ย
เป็นธุรกิจ ค่ะ ค่ะ
มันไม่มี connect กับลูกค้า
ขอย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นนิดนึงทำไมถึงมาเปิดร้าน HOC Cafe ค่ะ
ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆก็คือเป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วก็ชอบกินกาแฟ ช่วงหนึ่งเนี่ยไปนั่งแถวเจริญนครบ่อย แล้วก็มีร้าน House of Common นี่แหละชื่อดั้งเดิมเลยเนี่ยเขาก็กำลังจะปิดตัวลง แล้วก็เข้าไป take over หลังจากนั้นเนี่ยชื่อมันอาจจะยาวไปสักหน่อย เราก็จะพยายามทำให้มันสั้นกระชับก็เป็นที่มาของคำว่า HOC พอมาลูกค้าหลายๆคนก็จะจำเราว่าร้านฮอกร้านฮอกอะไรเงี้ย
มีคนมาเป็นหนอนหนังสือพอร้านพี่เลิศไหมคะ
น่าจะมีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่มาแบบแรกๆมากินกาแฟ แต่พอแบบเขาเห็นบรรยากาศในร้านมีหนังสือที่หลายประเภทเออเขาก็เพลินตาเพลินใจ เพราะว่าร้านเราไม่ได้แบบว่าเป็นร้านอะไรที่ต้องเร่งรีบมีพื้นที่ให้นั่งอ่ะ
แล้วสุดท้ายเขาได้หนังสือกลับไปไหมคะ
ได้ครับก็ได้มากินกาแฟแล้วก็ได้หนังสือไปเนี่ยเรียกว่าอาจจะประทับใจไปเลยหนังสือเล่มนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้บรรยากาศดีๆกลับไปใครแวะมาตลาดน้อยก็มีโอกาสก็แวะมาร้านเราก็ได้ร้านฮอกอยู่ตรงเชิงสะพานพิทยเสถียรนี่เองหาไม่ยากครับ